บูลแมสทิฟเป็นพันธุ์สุนัขขนาดใหญ่ที่มีลักษณะที่แข็งแกร่งและนิสัยอ่อนโยน มีกำเนิดมาจากอังกฤษในศตวรรษที่ สิบเก้า และถูกพัฒนาให้เป็นสุนัขเฝ้ารักษาด้วยการรวมความแข็งแรงและความเอาใจใส่ในการปกป้อง พวกเขามีโครงสร้างแข็งแรงซึ่งแสดงความภักดีต่อครอบครัวและมีจิตใจตระหนักต่อสิ่งรอบข้าง ในเรื่องของลักษณะภายนอกบูลแมสทิฟมีร่างกายกล้ามเนื้อและแข็งแรง ลักษณะเด่นรวมถึงหัวที่กว้างขวาง ร่างกายที่สวยงาม จมูกสั้นและตาขนาดใหญ่และมืดขนมีความสั้นและหนา มีสีต่างๆ แต่สีแดงและสีทรายเป็นที่พบมาก ในเรื่องของนิสัยบูลแมสทิฟมีนิสัยอ่อนโยนและรักความเป็นกลาง ตรงข้ามกับลักษณะภายนอกที่มีความกล้าหาญ พวกเขาจะมีความภักดีต่อครอบครัวและบางครั้งมีความผูกพันที่แข็งแกร่งกับเด็กๆ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ระมัดระวังและมีนิสัยเฝ้าระวัง ซึ่งนำพาพวกเขาไปทำหน้าที่ปกป้องคนที่พวกเขารักในอาณาเขตรอบตัว ดังนั้นการสังเกตการณ์ที่เหมาะสมและการฝึกอบรมเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากความเจริญในการปกป้องบูลแมสทิฟอาจมีความระมัดระวังต่อคนที่ไม่รู้จักหรือสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย การสังคมและประสบการณ์ที่เชิญชวนและเชิญชวนเชิงบวกที่เพิ่มความน่าเชื่อถือและความเป็นมิตรสามารถช่วยเสริมความน่าเชื่อถือและความเป็นมิตรซึ่งจะทำให้พวกเขาเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของชุมชนได้อย่างเหมาะสม ความต้องการในเรื่องของการออกกำลังกายของพวกเขาเป็นระดับปานกลาง ต้องการเดินเดินประจำและกิจกรรมทางกายเบาๆการรักษาน้ำหนักที่เหมาะสมและป้องกันโรคอ้วนสามารถทำได้ผ่านกิจกรรมการออกกำลังกายที่สมดุลได้ นอกจากนี้เนื่องจากเป็นพันธุ์ที่ฉลาดการให้ความกระตือรือร้นและกิจกรรมการฝึกอบรมสามารถช่วยให้พวกเขาใช้ความฉลาดของพวกเขาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในเรื่องของสุขภาพเช่นพันธุ์ใหญ่อื่นๆความสนใจเฉพาะต้องมี การดูแลสม่ำเสมอและป้องกันโรคอ้วนเป็นสิ่งสำคัญอายุของพวกเขาโดยทั่วไปอยู่ระหว่าง แปดถึงสิบ ปีบูลแมสทิฟเป็นพันธุ์ที่มีบุคลิกแข็งแรงและมีความหลงใหลต่อครอบครัว โดยการสังคมและการฝึกอบรมที่เหมาะสมพวกเขาสามารถกลายเป็นเพื่อนที่แท้จริงของครอบครัวและแสดงคุณสมบัติและความภักดีอย่างยอดเยี่ยมได้